ยายหวังมื้อนี้ขายดีคักเนาะ ยายหวังเนาะ ยังน้อยๆ ส่ำนั้นเองของยายหวัง สามสี่ถุงอัน สี่ห้าอัน ก็ยังค้าขายดีอยู่ คันมาอีกจักคนหนึ่งก็หมดแล้วเนาะ มาอีกคนหนึ่งหมดเลย หมดไวๆ แน่เถาะยายหวังเอ้ย ยายหวังสิเมือบ้านนี่แล้ว หมดไวๆ แน่ ข้อยก็กำลังมา มาจากโรงพยาบาล สิไปขายตลาดเย็น เด้อพี่น้องเอ้ย คนใดสิมาซื้อของยายหวัง อ้าย ผมของยายหวัง มันมีเหลืออยู่ถั่ว เหลือข้าวโพด เหลือถั่ว เหลือข้าวโพด บางทีละแป้นโตะละแหละยายหวัง เหลือส่ำนั้นซ่างมันเถาะ เอาไปกินนำทาง บ่ซั้นก็เอาไปขายอยู่ <laughs> ไปขายอยู่อันรถไฟ <laughs> ขายดีอยู่ดอก เหลือส่ำนั้น เหลือน้อยเดียวเอง ขาดกำไร บ่ได้ขาดทุนดอก ขาดกำไรมัน <coughs> มื้อนั้นเอาพริกอ้อยไปยังบ่ทันได้กินอยู่เด้อ เออ บ่ทันได้กินอยู่ ของก็บ่ค่อยได้อยู่กิน เหลือสองสามถุง ลูกค้าบ่ย่างมาเลยนี่
มาแน่นี่ มาเหมา
มาเหมานี่เด้อพี่น้องเอ้ย เหมาให้ยายหวังแน่นี่ จังได๋ยายหวังก็ขี่รถเดวๆๆ ไปนี่จาก ตัวเฮาก็ไปขายต่ออีกตั้งเละตลาดเย็นอีกว่า
ไปซื้อเขามาเป็นกิโล 80 บาท 3 โลกว่า
เอาถั่วต้มเลยนะ ซอยแน่นี่
เออ แม่น <laughs> เอาไปไว้กินนำทางแนวที่ไปกินบ้าน น้ำยังหลายอยู่ดอกมื้อนี้ บ่ต้องเอาน้ำดอก น้ำอยู่พุ้นขวดหนึ่ง เอาไว้ซื้อไว้เป็นแพ็คไว้อยู่ จะเอาแม่ถือเอาไปกินนะ คันซื้อเขาขวด 10 บาทได้ยายหวัง เออ เย็นก็ซ่าง เฮาบ่ชอบกินเย็น เฮาก็กินร้อนของเฮานี่ล่ะ เออ มันเนาะ เพื่อสิหาได้ตัวขายมื้อหนึ่งเฮาบ่ได้พอจั่งใดซ้ำ เออ เฮ็ดจั่งใดเอาสิได้กินได้อยาก ตัวว่าขายยากส่ำนี้
เอาของลงมา มา ของนอนปั๊บ เอาหมากรวม หรือว่า
ใกล้สิได้เวลาแล้วเด้อจ้าเด้อ ใกล้สิได้เวลาไปขายตลาดเด้เนี่ย มาย่างมาจากโรงพยาบาลเมื่อยๆ อยู่นี่ ได้เห็นยายหวังอยู่นี่ก็เลยนั่งคุยกับยายหวังก่อน ยายหวังลาวก็เหลืออยู่สามสี่ สองถุง เหมาๆ แล้วแน่ ลาวสิเมือแล้ว ลาวสิเมือบ่ทันรถไฟแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เท่าไหร่ล่ะ บ่ายเท่าไหร่ล่ะ
บ่ายโมงกว่าๆ ก็บ่าย 2 แล้วล่ะ คือบ่าย 2 แล้วบ่ บ่นะ บ่ทันบ่าย 2 ดอก เอ้า คือบ่มีรถมา รถลูกชายบ่มาบ่ เฮ้ย เฮ้ย เท่าใดล่ะ อัน ติง จักโมงจักยามล่ะติง
สิบ่าย 2 แล้ว
โอ้ สิบ่าย บ่ทันบ่าย 2 ดอกนะเว้ย บ่ทันบ่าย 2 ดอก บ่าย 2 5 นาทีแล้วจ้า เอิ้นรถมาให้เลาแหน่ติล่ะ
รถอยู่ไสนี่ โอ้ย เขาแล้วก็ไปส่งเข้าบ้านนาหลงเนาะ
อุ้ย ในนี่เด้ ร้านนี่เด้
มื้อนี้เท่าไหร่ฮะ
มื้อนี้วันที่ 26 แล้ว โอ้ อันนี้เอิ้นร้านอันนั้นนี่เด้ ร้านกะละ ร้าน
ก๋วยเตี๋ยวแหม
ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่แหมเว้ย ติง เว้ย สิได้บ่ได้ไป สิบ่ตกรถซะบ่
ส่งเด้อ เออ
เออ ให้ติงที่ได้ไปส่ง สิเฝ้าร้านให้ พอไปพอมา แล้วก็จ้างอยู่ตั๊วไป แต่ว่ารถเพิ่นน่ะมันซิ่งแฮงเกินบ่รู้เว้ย ติง ตกรถแท้แหละ ซิ่งแฮงขนาดนั้น
มาแล้ว มาแล้ว เย้
มาแล้วบ่
มาแล้ว มาแล้ว
เออ เขาฮู้เวลาอยู่ดอก ยายหวังเอ้ย บ่ตกรถดอก เตรียมตัวมาแล้ว อันเด้ มาแล้วค่ะ มา เออ
มาแล้ว
มาเลย มาเลย อัศวินมาเลย
ของ
อันเด้
ไหนคนจะลงบ้านเหรอวะ
ให้ได้คนมา เอ้ย ได้คนมาอยู่ โอ้ ได้ก็ขึ้นตั้งร่องเว้ย ได้แต่ขึ้นตั้งร่องเลย
2 แล้ว
บ่าย 2 5 นาทีแล้ว บ่ทันฮอดดอกเพิ่นว่า แต่มาตัวเฮาเห็นหยังเฮามี กะต่าไผนี่ บ่แม่นกะต่ายายหวังบ่ นี่กะแม่นหนักๆ นี่แหม บ่แม่นเด้อเว้ย มีหน้าตา
ของเรา ของเรา
กูตาย คือหนักแท้ รถมอไซค์พาไปได้บ่ หนักแท้เว้ย หนักเด้อเว้ย หนัก โตแล้วสิถือหนักเว้ย พุ่นกะต่ามันก็ต้องสองสามกะต่าแม่นบ่ โอ้ สองกะต่า เออ ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เอฟซีเด้อ ยายหวัง โอ๊ย ถ้าลาวไปก่อนซั่น ถ้าลาวขี่รถไปก่อนก็ได้ พุ่น เออ นั่นเด้ ลาวสิเอาอยู่ หับไปอยู่ หับไปอยู่ ไปขึ้นนะ สิเอาถือให้โต โตไปขึ้นรถ เอาสิถือกะต่าไปให้ โตไปขึ้นรถ ไปขึ้นรถ มันสิถือเอง ไป เออ ให้เพิ่นหน่อยหนึ่ง เอาโตขึ้นรถ เอานั่ง นั่ง นั่งดีๆ นั่งให้แม่นๆ ตัวนี้หนักเด้อเว้ย ใส่กับใส่ตักเอา เออ ไป ไปเลยค่ะ ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ เอฟซีจ้า